สองคูณของสองเศษอ่ะ
ไอ้กล้องเศษด้วนข้างบ้าน
สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะอยู่กับช่อง
ใช่ไหม
เดี๋ยว
adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่ครับ
วางก่อน เดี๋ยววางก่อน เหล็กบลสเหล็กสองมาแย่แบบนี้ก็ได้เหล็กมีป่ะมีเหลืองไหมข้างบ้านพี่แอนหลังบ้านพี่มีไหม
เล็กเซนเล็กเซน
เล็กเส้นน่ะมีบ่
เหล็กเส้นสอง
สองหุ่น
นี่ข้างบ้านหลังสีฟ้านี่มี
เออสองเก้านะ
นะ
บ่ดึง
ลุงจิมสวัสดีครับ
ใต้ถุนเจ๊เจ้าน่ะนะเจ๊เจ้าน่ะ
น้ำแข็ง ลุงจิมน้ำแข็ง45เด้อ
ไปแต่แม่ไปซื้อไปเล่าน่ะ
เออลุงเกม
ค่อยจ่ายให้แล้ว
จะเอาจังไหน 45 บาทอดิศรจ่ายให้
45 บาท จ่ายให้ก่อน
หามัน
เดี๋ยว <laughs> อันนี้
บอกไว้ก่อน
เนี่ย
เมฆมากก็ได้
พี่ผมกับผมมีเงินเสียนะผมกับบ่ได้พกเงินมานำ
อ้าวมาแล้วครับนะฮะ ลุงพลถามหา <laughs> พี่มนต์สวัสดีครับโอ้โห วันนี้เราเป็นแบบชีวิต slow life นะ FC นะฮะ
มาเมื่อเช้า
ก็เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคน
ติดตามที่พ่อจะนั่นมากเกาหลีได้
ก็มี FC นะฮะเพื่อนมาขอถ่ายรูปกับ
บริจาคนำกันเลยมาเบิ่งของแท้นี่แหม่
คุณลุงนะฮะ <laughs>
ร่วมบริจาคมาเพิ่นกู้5,000 โอนมาทางเงินแล้วโดดแล้วล่ะแต่อยู่กกอกพุ่น
อ๋อ ครับ ครับอ่ะ ขออนุญาตคุณแม่นะครับ
บัดนี้เป็น ให้กำลังใจซุมืออยู่
ที่ไหนผมกับบ่ฮู้ FC มาจากที่ไหนผมกับบ่ฮู้ครับผม
ครับผม
อันที่จริงเย่อยู่เกาหลีแม่อยู่เกาหลี
โอ้ยอยู่เกาหลีป่ะครับ
ก็มาได้
อยู่ใกล้กันกับผมพอดีเลย
โอ
จะอยู่ไสเก่าเหลา
้
เกาเหลาครับ
เอ้ย
เจ้าอย่าไปลงเด้อ
ไม่ลงหรอกครับผม
เฮ้ย
ลง
เรียบร้อยแล้ว
ทันแล้ว
ลงมาท่านแล้วครับแม่
เรียบร้อยแล้วครับผม
อย่าไปลงอัปป้าแตนเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
อ้าวงานเข้า
<laughs> งานเข้า
ป้าแตนบอก
ป้าแตนยังไม่ทันมาครับ
อัน
อืม
แตนเบิ่งลูกแตนยัง
อื่นลงมาได้เดี๋ยวพี่ยืนยันให้ผมแน่ว่าผมรอป่ะ
บ่ โอ้ละ
เร็วๆผมรอป่ะ
โตแท้คิดรอเด้
ครับ
อ
FC มาเบิ่งเด้อื
ผมบ่อ้วนแม่นบ่
ม
บ่อ้วนแต่ว่าปากก็คือใน
ครับผม ครับ อุ้ยเป็นคนเรียบร้อย
<laughs> ปากแปรๆครับ
ปากก็คือ
เออ
คำพ่อคำจาคือเลย
อัน นี้ครับผม FC ยืนยันนะครับว่าชิดรอ
โตอย่าไปเอาออกเด้อ
เอาออกนี่ละ
เดี๋ยวลูกเขาเห็น
เอาออกนี่ละ
<laughs>
จับบ่ทันแล้วจับบ่ทันแล้ว
โตลบออกมาเดี๋ยวลูกสาวเขาสิว่าแม่
บ่ทันแล้วครับผมบ่ทันแล้ว
ทำไมแม่ไป
บ่ทันแล้วครับผมทายอยู่ครับ
ถึงว่าบ่กล้า
แตนมาก
เพิ่นบ่เอาแมสเพิ่นบ่เปิดแมสเพิ่นปิดหน้าปิดตาไว้ครับ
เพื่อบ้านนะ
เออเพิ่นทางโต
เพื่อบ้าน
โตแท้เราก็บ่อ้วนบ่ใหญ่เด้อล่ะ
ว่ามันมีเศษตัวนี้อยู่นะคะจากเกาหลีนะคะ
คนก็ได้ น้อยแต่คิดกับ ลงบ่พอน้อยนึงอยู่แต่กี้อ้วนกว่านี้
เนี่ยครับแมว
บ่ได้กินข้าวเลย
ตอนที่ไปเที่ยวทางใต้ตอนที่เอาน้องอ้อไปนำตอนนั้นอ้วน
เอาตอนอ้วนครับ
อ้วน
มันจอยบ่ครับ
อันนี้ลงอันนี้ลงแน่
FC จากเกาหลีนะฮะมาเยี่ยมนะฮะ
เดี๋ยวนี้อ้วนกว่าได้ผมว่า
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับคุณลุงพลนะฮะ
แม่นแม่บ่รู้ได้ล่ะเนาะมันก็อ้วน
ไอ้ส่งฮัทดาก็รอ
เออ ส่วนใส่กางเกง ขัดอะ
ไอ้
มันที่แรกตั้งมันแต่
ใบตัดปูนน่ะใบตัดกระเบื้องน่ะเห็นยังป้าแตนน่ะ
อันที่มันมาอยู่ใหม่ๆแหมมันเว้าอีหยังมันคือเว้าเสียงดังแท้
ช่างเขาได้ยังใบตัด
บ่ฟังขึ้นกับเสียงไปแทรกต้อง
เบิ่งไปเบิ่งมาไปได้
ตัดกระดอกสว่านยังไม่มาเมื่อวานนี้
มาดูงานช่างกันต่อนะฮะ
เบิ่งไปเบิ่งมาได้ไป
ให้ก็เราบอกพี่ว่า
เพิ่น ไปก่อนเด้อจ้า
ครับโชคดีครับ คุณแม่รู้จักทุกคนเลยนะฮะเดินมาทักทายเรา ก็ตอนนี้พี่ชัย แก้งานนะครับข้างบนนะฮะ จับระดับน้ำใหม่นะ
แก้บนเหรอ
ใช่ครับ ไอตัวที่เชื่อมไปแล้วเราเพิ่งแก้มันระดับน้ำมันไม่ได้ครับก็เลยแก้ใหม่นะ
แก้บนอย่างเดียวเนาะไม่ได้แก้ล่าง
ใช่ครับ เออ พี่ชัยไปจับกับโครงเหล็กตอนที่ทำโรงงานนะ <laughs> มันใช้ความรู้ระดับโรงงานมาตัวนี้มันเลย
โรงงาน ไอ้โกดังคุ้มพื้นที่ไว้เราก็คุ้มงานของเรา
ใช่ ครับ เพิ่นเอาตัวสเกลใหญ่มาจับตัวนี้มันก็เลยไม่ได้กัน <laughs> ก็เลยได้แก้นะครับ ตัวนี้เป็นสเกลเล็กมันแต่นี่ค่อยๆแต้มนะครับ เพิ่นจะไม่แต้มแบบรอบเดียวนะครับ เผื่อเหล็กบิดเผื่ออะไรนะครับ ก็วันนี้เห็นลุงพันธุ์บอกว่า ไอ้ดอกดาวเรืองน่าจะปลูกตอนเย็นนะ FC นะฮะเห็นบอก
อืดท้องผมกินบ่ได้
ตอนเที่ยงบ่ได้แล้วมันร้อน
มันร้อนนะครับต้องปลูกช่วงเย็นแล้วก็รดน้ำนะครับ
นับมือไปสีเข้าบ้านลูก
ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะ FC ทางบ้านนะฮะ
ของปากของกูดบักดีมันได้แล้วเนี่ย ของกูดมันได้แล้ว
จ้า
นี่มา
บ้านหนูบ่ มีแต่ปลาส้มเอามีแต่หมูส้ม
เดี๋ยวเราเนี่ยครับ
กับไข่ ไข่เจียว ขัวไข่ใส่หอมบ่นั่น
ตัวมันข้ามมันต้องไง มันก็เป็นราคามันก็ต้องมาได้เจ้า
แกะเลยบ่
ก็ช่างก็ทำงานไปด้วยพักไปด้วยนะ FC แดดก็เริ่มร้อนนะครับคุณลุงก็ได้โอกาสพักเหนื่อยไปด้วยนะครับ เพราะว่าลุยตั้งแต่เช้าขึ้นโครงแล้วก็ถือว่างานก็รวดเร็วมากนะ FC เพิ่นลุยแต่เช้า วันอาทิตย์หลายๆคนนี่ก็คือแบบอาจจะเป็นวันพักผ่อนนะครับของครอบครัวไปด้วยนะฮะ อาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะ
เจียงเอากล่องข้าวมา
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกันนะ FC นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะ เราก็รออยู่ตรงนี้รอช่วยตัวไหนเราช่วยได้ช่วยยกของหยิบจับของให้นะฮะคุณลุงนะฮะเราก็อยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ก็ตอนนี้เอา ข้าวมาให้ลุงนะฮะ ที่บริเวณ ที่สร้างบ้านของน้องโอ้นะฮะ FC
แม่บอก
นี่มาใส่นี่ลูกกิน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ adisornfamily ครับ